สวัสดีครับ พบกับผมเคนนครินทร์ วรรณกิจไพบูลย์และโค้ชหนุ่ม-จักรพงษ์ เมษพันธุ์
สวัสดีครับเคน
มาพบกับคุณผู้ชมทางช่อง 7 HD ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ครับกับรายการเงินทองของจริง รายการที่จะพูดถึงวิธีการที่ใช้ได้จริงในการแก้ไขปัญหาเรื่องเงินเงินทองทองครับโค้ชครับ
ครับ
วันนี้เป็นเรื่องดีฮะ
โอ้
คุณผู้ชมทางบ้านส่งมาบอกว่าแสนแล้วจ้าไม่ใช่หนี้นะไม่ใช่หนี้ฮะ
ครับ <laughs> มีเงินเก็บเงินเก็บดีดี
มีเงินเก็บมีเงินเก็บมีแสนแรก
เออ
เป็นเรื่องดีแต่เริ่มเกาหัวแกกๆฮะ
ดีครับ ครับ
เอาไปทำอะไรดี
อ๋อ
อยากจะลงทุนอยากจะออมเงินอยากจะทำอะไรอีกหลายอย่างมากเลย
อืม อือหือ ครับ
ด้วยกันเป็นแสนแรกด้วยขอแนะนำหน่อยฮะ
ด้วยวงเงิน100,000เนี่ยนะก็ไม่ได้ถือว่าเยอะมากแต่ก็ไม่น้อยนะฮะไม่น้อยใจจริงเนี่ยอยากจะชวนก่อนว่าอยากให้มีการแบ่งเงินสักหน่อยหนึ่ง
ฮะ ครับ
นะครับแบ่งเงินส่วนแรกเนี่ยอยากให้เก็บเป็นเงินสำรองไว้สักนิดหนึ่งนะครับสำรองเผื่อฉุกเฉินนะครับเพราะว่าเราก็ไม่รู้เหมือนกันยุคนี้ก็ตกงานกันง่ายนะครับหรือว่าบางทีเราอาจจะมีความจำเป็นต้องใช้เงินอะไรกระทันหันโดยหลักปกติเนี่ยเขาให้สำรองไว้สัก6เท่าของค่าใช้จ่ายเรา
ครับ อืม
สมมติน้องกินเดือนละหมื่น6เท่าก็คือ 60,000 นะครับแต่ว่าสำหรับน้องๆที่เพิ่งจบใหม่ทำงานไม่นานแล้วก็เรียกว่าภาระอะไรยังไม่ได้เยอะมากความเสี่ยงไม่ได้เยอะมากก็อาจจะเริ่มจาก3เดือนก่อนก็ได้นะฮะอันนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ทำได้
ครับ อ๋อ อันนี้ก็อาจจะเก็บไปสัก30,000สมมติ
นะครับเพราะว่าถ้าเกิดเราบอกว่าเอาเงิน 100,000 ไปลงทุนหมดวันดีคืนดีจำเป็นต้องใช้เงินขึ้นมาเราก็เอาละทำยังไงดีเราก็ต้องไปขายการลงทุนของเราซึ่งถ้าเกิดการลงทุนของเรามันกำลังขึ้นแล้วไปได้สวยมันก็น่าเสียดายถูกไหมฮะเราก็ต้องถอนมาใช้เป็นการเบรกการเติบโตของมันอีกมุมนึงคือเฮ้ยมันกำลังลง <laughs> โอ้กำลังลงพวบเลยคือเราก็ไม่อยากขายเพราะเดี๋ยวมันจะเป็นขาดทุนไปอะไรอย่างเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นอยากให้มีเงินเหมือนกับกันชน
อืม <laughs> ครับ อืม
ระหว่างเรากับเรื่องไม่คาดฝันเนี่ยลองมีสัก 3-6 เดือนนะครับของค่าใช้จ่ายกันไว้ส่วนหนึ่ง
ครับ นี่คือก้อนแรกเรื่องของเงินฉุกเฉินสำรองไว้
ก้อนแรก นะครับ อันที่2เนี่ยอยากจะชวนน้องดูเรื่องของความเสี่ยงไว้หน่อยหนึ่งน้องอาจจะมองเรื่องของประกันนะอาจจะเป็นประกันแบบที่ดูแลเรื่องของการเจ็บป่วยเกิดอุบัติเหตุอะไรไว้สักหน่อยหนึ่งถ้าเกิดบอกว่าที่บริษัทมีอยู่แล้วเราอาจจะไม่ซื้อดูแลสุขภาพเราก็ได้แต่ถ้าบอกว่าทำงานอิสระเราไม่มีอะไรเป็นตัวดูแลเราเลยถูกไหมฮะเราก็ต้องถามตัวเองว่าบัตรทองหลักประกันสุขภาพแห่งชาติพอใจไหมถ้าไม่พออยากจะเพิ่ม
ครับ
ก็อาจจะมองหาตัวการประกันไว้สักนิดหนึ่งก็ได้
ทำไมโค้ชถึงแนะนำว่าก้อนที่2ควรจะไปเรื่องประกันมากกว่าจะไปลงทุนอะไรต่างๆฮะ
เรื่องของการเงินเนี่ยเราควรจะดูแลพื้นฐานความปลอดภัยทางการเงินของเราให้เต็มที่ก่อนจริงๆเงินสำรองก็คือการจัดการความเสี่ยงแบบหนึ่ง
ใช่ฮะ
นะครับเพราะฉะนั้นไอ้ตัวนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งอันนั้นคือการจัดการความเสี่ยงคือเกิดมีความจำเป็นต้องใช้เงินปุ๊บไอ้ตัวนี้เป็นตัวช่วย
อ๋อ
แต่ทีนี้คือเรื่องเจ็บป่วยนี่มันบอกกันไม่ได้นะว่าใครจะโดนใครจะมาใช่ไหมเพราะฉะนั้นเรามีโปรเทคไว้อีกตัวหนึ่งนะครับเพราะว่าเงินเราใส่ไว้ในการลงทุนใส่อะไรไว้เต็มที่เจ็บป่วยขึ้นมา
ครับ อ๋อ
ถ้าเราไม่มี protection เราก็ต้องทำลายความมั่งคั่งของเราอยู่ดีขายการลงทุนออกมามาดูแลตัวเอง
ก็เหมือนกับทำทีมฟุตบอลเอาเกมรับให้แน่นก่อนซื้อโกก่อนซื้อกองหลังก่อน
ครับผมใส่หลังไป5ตัว
<laughs>
นะเอาให้เหนียวก่อนเพราะว่าเรื่องเงินเนี่ยนะครับคือถ้าไม่เจ๊งอ่ะโอกาสเจ๊ยมี ใช่ไหมคือเราไม่เจ๊งแล้วอ่ะใช่ไหมเราก็เหลือได้โอกาสเจ๊ยแล้วใช่ไหมแต่ว่าถ้าเกิดเรายังหมิ่นเหม่มีโอกาสเสี่ยงอ่ะมันก็อาจจะทำให้เกิดการผิดพลาดขึ้นมาได้
โอ้ ครับ
นะครับแล้วก็ต้องบอกอย่างนี้โรคภัยไข้เจ็บเวลามันมามันไม่มามันก็ไม่มานะครับเวลามันมาก็แพงเลย
เพราะฉะนั้น play safe ไว้ก่อน
ใช่ใช่ครับ
กันเจ๊งไว้ก่อน 2ก้อนนี้ก้อนแรกฉุกเฉินก้อนที่2 ประกัน
ใช่ ครับ พอมาถึงอันที่3ปุ๊บถ้ามีส่วนเหลือส่วนที่เรายังเอาไปลงทุนได้เนี่ยก็อยากให้เริ่มลงทุนในแบบที่เรารู้จักและเข้าใจก่อนนะครับไม่อยากให้รีบเพราะว่า
ครับ
แน่นอนแหละคนลงทุนเนี่ยอยากได้ผลตอบแทนสูงเราก็อยากได้ผลตอบแทน 20-30% แต่ว่าไอ้เรื่องแบบนั้นเนี่ยมันไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยๆเราอาจจะต้องค่อยๆศึกษาการลงทุนนะครับใครที่ไม่เคยรู้เรื่องอะไรมาเลยก็อาจจะเริ่มจากสลากออมทรัพย์ต่างๆก่อนก็ได้นะครับเปลี่ยนที่วางเงินถูกไหมเข้าไปที่กองทุนรวมพวกตราสารหนี้ตลาดเงินก่อนก็ได้พวกนี้ลงทุนในพวกพันธบัตรหุ้นกู้นะครับผลตอบแทนค่อนข้างจะมีความสม่ำเสมอก็
ครับ
ค่อยๆขยับขึ้นไป
อืม
คือเน้นการลงทุนในส่วนที่เรามีความรู้จักและเข้าใจมันเป็นอย่างดี
ครับ
นะครับอย่าฟังคนอื่นมากว่าควรลงอันนั้นควรลงอันนี้แล้วเราก็ใส่เละตุ้มเป๊ะเลยอย่างเงี้ยก็เป็นความเสี่ยงนะครับ
เพราะฉะนั้นนี่คือ3ก้อน
ครับ
หลักๆยังไม่ต้องคิดถึงเรื่องเกษียณไม่ต้องคิดอะไรอย่างนั้นเลยใช่ไหมฮะ
ใจเย็นๆใจเย็นๆนะครับเอาเงินก้อนนี้เป็นฐานแล้วก็ค่อยๆเก็บสะสมจากนั้นเดี๋ยวเราทำมาหากินของเราเก็บแล้วค่อยเติมเข้าไปในการลงทุนของเรา
ครับ ครับ
นะครับมันก็โตขึ้นมาเรื่อยๆได้
นี่คือคำแนะนำเพราะฉะนั้นแบ่งเป็น3ก้อนอันแรกกันเจ๊งก่อน
ครับ กันเจ๊งครับ
ฉุกเฉินนะครับอันที่ 2เรื่องของประกัน
ครับ กันลื่น
กันเลิกอันที่3เริ่มซิ่งแล้วแต่ว่าซิ่งเบาๆซิ่งเบาๆ
ซิ่งเบาๆ เอาตามความรู้ไม่ต้องไปใจร้อนนะครับที่เขาบอกกลัวตกรถตกขบวนเนี่ยเท่าที่อยู่ในวงการการเงินมานะก็มีหลายขบวนมาแล้วนะ <laughs> มันก็มีขบวนใหม่มาเรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นมันก็ยังได้อยู่เสมอขอให้เราใส่เงินในที่ที่เรารู้จักและเข้าใจเป็นอย่างดีดีกว่า
ครับขอสรุปนิดนึงครับหลักคิดในการจัดสรรเงินของเราก้อนแรกของเราเงินเยนที่เราเริ่มมีแล้วเนี่ยควรจะจัดสรรยังไง
นะครับ ครับ ครับ ครับสำหรับคนที่เริ่มมีเงินเก็บเงินออมนะครับเป้าหมายแรกที่อยากให้ทุกคนเก็บออมให้ได้ก็คือการมีเงินสำรองเผื่อฉุกเฉินนะครับสำหรับคนทั่วไปก็สักประมาณ 3-6 เท่าของค่าใช้จ่ายนะครับอย่างเช่นค่าใช้จ่ายเรา10,000ก็ควรจะมีเงินสำรองกันไว้สัก 30,000 ถึง 60,000 บาทตรงนี้ไม่ต้องไปลงทุนอะไรเสี่ยงมากนะครับเพราะว่ามันต้องพร้อมใช้เมื่อเราเกิดเหตุฉุกเฉินนะครับอันที่2ก็คืออาจจะมีประกันสุขภาพนะครับหรืออุบัติเหตุไว้สักนิดนึงนะครับเอาไว้ดูแลตัวเองนะครับหรือถ้าเกิดใครบางคนอาจจะไปถึงประกันชีวิตเลยดูภาระการเงินของเราแล้วกันนะครับอันที่3ครับก็เริ่มเอาเงินจัดสรรไปสู่การลงทุนนะครับยุคนี้ไม่ลงทุนไม่ได้นะครับเพราะว่าการออมอย่างเดียวเนี่ยให้ผลตอบแทนต่ำมากนะครับเพียงแต่ว่าเวลาจะลงทุนต้องเน้นลงทุนในสิ่งที่เรารู้จักและเข้าใจมันเป็นอย่างดีนะครับ
วันนี้ขอขอบคุณโค้ชหนุ่มมากครับ
ครับยินดีครับ
ช่วงต่อไปพบกับคุณทินโชคกมลกิจครับกับข่าวเศรษฐกิจในแง่มุมเรื่องเงินเงินทองทองครับ
สวัสดีครับนี่คือช่วงที่ 2 ของเงินทองของจริงกับผมทินโชคกมลกิจนะครับวันนี้ผมอยากจะพูดถึงเคล็ดลับในการสมัครบัตรเครดิตใบแรกของมนุษย์เงินเดือนที่เพิ่งเริ่มทำงานนะครับต้องยอมรับว่าบัตรเครดิตเนี่ยมันมีประโยชน์นะฮะถ้าใช้อย่างถูกต้องนะครับบางคนอาจจะมองว่าเฮ้ยมันเป็นการสร้างหนี้หรือเปล่าถ้าคุณไม่มีวินัยมันเป็นหนี้แน่นอนเลยนะครับสำหรับผู้ที่เพิ่งจบใหม่เพิ่งมีงานแรกนะเป็นมนุษย์เงินเดือนอยากสมัครบัตรเครดิตใบแรกนะฮะก่อนอื่นเลยประเมินตัวเองก่อนว่ามีความจำเป็นต้องใช้บัตรเครดิตมากน้อยแค่ไหนคุณมีรายได้ประจำอย่างสม่ำเสมอหรือเปล่าก็คือเงินเดือนนะครับและคุณมีศักยภาพในการจ่ายบัตรเครดิตในแต่ละเดือนหรือไม่โดยการดูนะฮะว่าค่าใช้จ่ายของคุณแต่ละเดือนมีอะไรบ้างประเมินเสร็จแล้วนะครับขั้นตอนในการสมัครนะฮะก็คือ 1 จะต้องเตรียมนะสำเนาบัตรประชาชนข้อที่ 2 คือสลิปเงินเดือนข้อที่3นะครับ statement ย้อนหลังประมาณ 3-6 เดือนส่วนข้อที่4นะฮะบางธนาคารนะครับเขาอาจจะขอใบรับรองการทำงานนะครับพอได้ 3 อย่างนี้ไปสมัครเสร็จปุ๊บนะฮะผมก็มีเคล็ดลับครับ 3 อย่างที่ทำให้คุณเนี่ยได้บัตรเครดิตได้ง่ายยิ่งขึ้นข้อที่1ครับคุณจะต้องไม่มีหนี้อย่างอื่นเช่นค่าบ้านค่ารถถ้าไม่มีเนี่ยจะทำให้คุณสมัครบัตรเครดิตได้ง่ายยิ่งขึ้นนะครับข้อที่2ถ้าคุณมีรายได้เสริมที่เป็นลักษณะรายได้เสริมเป็นประจำนี่นะฮะแนบเข้าไปเลยนะครับเอกสารแบบนี้บอกเลยเนี่ยฉันมีรายได้เสริมนอกเหนือจากเงินเดือนแล้วนะครับเป็นเท่านี้เท่านี้นะส่วนข้อที่3ครับคุณต้องดูนะฮะว่าค่าใช้จ่ายแต่ละเดือนของคุณนะครับต้องไม่เกิน 50-60% ของเงินเดือนอันนี้จะทำให้ธนาคารเนี่ยปล่อยบัตรเครดิตใบแรกให้คุณได้ง่ายดายมากยิ่งขึ้นนะครับนี่คือเคล็ดลับครับทั้งหมดนี้คือเงินทองของจริงกลับมาพบกันใหม่ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ 9:05 น.ทางช่อง 7 HD นะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ